สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำที่ สามสิบ นะครับผม สำหรับวันที่ สามสิบ แอดมินก็ให้อยู่ที่ ศูนย์ กับ เจ็ด สำหรับแนวทางนะครับผมมา ศูนย์สาม ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็สายวิ่งสายรูด มา ศูนย์เก้า ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม จะอยู่ที่ สี่ แล้วก็ เจ็ด สี่มี สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า และก็ สี่หก สำหรับ เจ็ด นะครับผม เจ็ด จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก แล้วก็ เจ็ดแปด สำหรับตัวกันนะครับผม ศูนย์สอง สำหรับเบิ้ลมี หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็ เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผมมี สามสี่หนึ่ง เก้าสี่สอง สามเจ็ดหนึ่ง และก็แปดเจ็ดห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ